สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆโลกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิปก่อนนอนกันอีกแล้วแต่คืนนี้เราจะมาทำในคลิป special นะคะในหัวข้อที่ว่าค่ำคืนในฝันของเขานะคะเขาจินตนาการไว้แบบไหนกับคุณนะคะค่ำคืนในฝันของเขากับคุณเขาจินตนาการไว้แบบไหนและเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ด้วยเป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากเกินไปสำหรับใครนะคะอยากสนใจนะคะเจลมะขามป้อมนะคะ หรือเซรั่มบำรุงหน้านะคะ เซต เจลมะขามป้อมนะคะ2หลอด100นะคะครีมทาหน้านะคะ ราคาสุดพิเศษนะคะ100บาทนะคะหรือคุณจะรับเป็นเซตนะคะ ทาตัวกับทาหน้านะคะเซตนี้นะคะ เซตนี้150นะคะหรือจะเป็นเจลมะขามป้อม2หลอดนะคะกับครีมทาหน้านะคะ ก็จะเป็น200นะคะ จะ present แค่นี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ำคืนในฝันของเขานะคะกับคุณนะคะในจินตนาการของเขานะคะเขาจินตนาการไว้แบบไหน เช็คพลังงานของเขาหน่อยดีกว่า Strength 3เหรียญ Death Queen ไม้ พลังงานของคุณค่ะ อัศวินนะคะอัศวินไม้7เหรียญ5ดาบ และ10ถ้วย พลังงานของเขาเนี่ยเขามีความอดทนนะคะในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการงานการหาเงินนะคะหรืออดทน ในสถานการณ์หลายๆอย่างเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนชอบควบคุมความรักความสัมพันธ์แต่ว่ามันจะมีจุดๆหนึ่งอะค่ะเขารู้สึกว่าเขาถูกควบคุมเนาะอาจจะกลายเป็นสิงโตที่เชื่องๆไปเลยนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้ เขาเนี่ยเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีนะคะชอบ สอนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นเพื่อนนะคะคอยให้คำปรึกษาใครหลายคนได้นะคะหรือความสัมพันธ์เนี้ยเริ่มมาจากเพื่อนคนคนนี้เป็นคน support คนอื่นได้ดีเช่นกันนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นหมอเป็นพยาบาลนะคะหรือทำงานเกี่ยวกับองค์กรเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหน่วยกู้ภัยต่างๆได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้ ความรักความสัมพันธ์นะคะเขาอาจจะจบกับความสัมพันธ์จากใครมานะคะแล้วก็มาเริ่มต้นการเป็นเพื่อนนะคะหรือตอนนี้เขากำลังจะ มาโฟกัสในเรื่องของการงานแทนนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานมากๆนะคะ หน้าตาดีนะคะอาจจะถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะมีนิสัยคล้ายๆผู้หญิงหน่อยเนาะแต่ว่าจะมีความ มีไฟในตัวเองนะคะอาจจะเป็นคนมั่นใจในตัวเองด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนชอบเลี้ยงแมวนะคะจิตใจดีนะแต่เป็นคนแข็งแกร่งนะคะอาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยเช่นกัน ส่วนตัวคุณนะคะคุณเองเนี่ยตอนนี้คุณกำลัง ตั้งหน้าตั้งตานะคะสร้างอนาคตตัวเองแหละแต่คุณรอคอยรอจังหวะเวลานะคะที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จคุณอาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะหน้าตาดุดันเชียวนะคะช่วงนี้ อาจจะอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองนะคะคุณอยู่ในช่วงของการเก็บเงินอะสร้างอนาคตนะคะ มีความสุขกับตัวเองนะคะสวยหล่อดูดีดูแพงนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมากำลังจะแบบประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้แต่คุณเองเนี่ยเหมือนกับ เติบโตด้วยตัวเองพยายามด้วยตัวเองคนรอบข้างอาจจะไม่ค่อยสนับสนุนนะคะชีวิตมีแต่คนวุ่นวายมีแต่คนคอยต่อว่ามีแต่คนคอยซ้ำเติมหรือคอยทำร้ายคุณนะคะแต่คุณเป็นคนแข็งแกร่งอ่ะคุณนำแรงผลักดันต่างๆมาทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะบางคนเนี่ยอยากกำลังจะสร้างบ้านนะคะซื้อบ้านหรือกำลังอยากมีความรักที่ดีอะค่ะหรือคุณถูกแรงกดดันจากคนในครอบครัวค่อนข้างที่จะสูงแต่คุณกำลังอยู่ในช่วงการพิสูจน์ตัวเองนะ มันจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมหรือคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคุณเป็นคนอบอุ่นคุณเป็นคน รักครอบครัวมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า ค่ำคืนในฝันนะคะ ค่ำคืนในฝันของเขานะคะกับคุณนะคะเขาจินตนาการไว้แบบไหน โอ้โห ไฮพิเทศค่ะเป็นความลับนะคะรู้กันสองคนนะคะ The World แต่เป็นความลับที่มีความสุขนะคะ The Sun ร้อนแรงนะคะ Temperance นะคะEmperor 9เหรียญนะคะ Judgment โอ้2ถ้วยค่ะ ดีนะดีนะ อัศวินไม้นะคะและก็6ถ้วย ค่ำคืนนะคะในฝันของเขานะคะกับคุณที่เขาจินตนาการไว้เนี่ยเขาอยากให้เป็นความสัมพันธ์เป็นค่ำคืนที่ มีแค่เราสองคนไม่ต้องให้ใครรู้ไม่ต้องมีใครอยู่ด้วยอยู่ในพื้นที่ของเราสองคนเป็นความลับนะคะแล้วก็ เหมือนมีเซนส์ที่สื่อถึงกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ อ่านเดาใจกันได้อะค่ะว่าต้องการอะไรรวมถึงความสัมพันธ์ในเชิงร้อนแรงนะคะ 18 บวกหรือสนุกสนานนะคะ หรือมีความเป็นเด็กนะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยค่ะเขารู้สึกว่าในค่ำคืนนั้นมันจะเปลี่ยนแปลงหรือมันจะมีความเปลี่ยนแปลง หรือมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในรูปแบบที่ดีขึ้น บางทีค่ำคืนนั้นอาจจะทำให้คุณคืนดีกัน หรือบางทีค่ำคืนนั้นอาจจะทำให้คุณเนี่ยอาจจะได้สร้างครอบครัวกันเนาะบางทีแบบว่า อยากให้ค่ำคืนนั้นเป็นค่ำคืนที่เร่าร้อนจนถึงขนาดแบบว่า ตั้งหลังจากนั้นนะคือเกิดการตั้งครรภ์หรือแบบสร้างครอบครัวได้เลยอ่ะเขาอยากมีลูกนะ เรารู้สึกว่าเขาอยากมีลูกกับคุณ แต่เขาอาจจะไม่เคยพูดก็ได้ เพราะคนคนนี้อาจจะเป็นคนมีฟอร์มีโก้นะปากหนักนะคะ แต่ในทางความคิดอะเขาคิดไว้แล้วนะคะ เขาคิดไว้แล้ว ด้วยความที่เขาเป็นคนมั่นอกมั่นใจอะเขาอยากให้ค่ำคืนนั้นนะคะ เป็นค่ำคืนที่คุณสวยคุณหล่อที่สุดหรือแบบว่า ดูดีที่สุดดูมีเสน่ห์ที่สุดอะค่ะ แล้วก็มันเป็นค่ำคืนที่เท่าเทียมกัน เหมือนเขาทำอะไรไป คุณก็ตอบสนองเขานะคะ ได้มีคำพูดได้มีการสื่อสารที่เต็มไปด้วยความรักนะคะ รวมถึงได้กอดจูบกันอย่างดูดดื่มนะคะ อย่างที่บอกว่าอาจจะมีเรื่องราวของ 18 บวกด้วยที่ค่อนข้างที่จะเร่าร้อน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเต็มไปด้วยความรักนะ เขารู้สึกว่าค่ำคืนนี้ค่ำคืนนั้นนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจะเป็นค่ำคืนที่เปลี่ยนแปลงสถานะนะคะ จากความโสดกลายเป็นคนที่ไม่โสด เขารอคอยนะ เขารอคอยแล้วก็เตรียมตัวฟิตหุ่นหรือแบบวางแผนนะคะ เพื่อค่ำคืนนั้นโดยเฉพาะนะ เขาแบบอยากทำให้มันเกิดขึ้นนะ แล้วคุณรู้ไหมว่าเขารู้สึกว่าค่ำคืนนั้นอะอยากให้เปลี่ยนแปลงจริงๆนะ เพราะเขาตั้งใจที่จะแบบอยากมีลูกกับคุณจริงๆ หรืออยากจะใช้ชีวิตคู่กับคุณหลังจากนั้นน่ะ เขาคิดว่าหลังจากคืนนั้นนะคะ ค่ำคืนนั้นคุณกับเขาจะได้อยู่ด้วยกันตลอด ไม่มีอะไรที่มาทำให้ ตัดขาดจากการต่อให้มันจะเป็นความลับ แต่มันจะเป็นความลับที่ถูกต้องทั้งสองคนน่ะคำว่าความลับที่ถูกต้องคืออะไร อาจจะไม่ได้บอกให้ใครรู้นะคะ เยอะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณกับเขาจะเป็นรักซ้อนซ่อนนะคะ หรือว่าผูกปกปิด แต่มันอาจจะเป็นความลับนะคะ ที่เรารู้กันสองคนเรารักกันนะคะ เราทำให้มันเกิดขึ้น แล้วบางทีอาจจะมีการตกลงปรงใจกันที่จะแต่งงานเงียบๆนะคะ ประมาณนั้นน่ะ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบเขาจะซ่อนอะไรนะเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันเกิดจากความรักจริงๆ เนี่ยเขารู้ค่ะว่าบางอย่างอะค่ะ คุณกับเขาเนี่ยเหมือนคุณน่ะจะรู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไง เขาอยากให้คุณน่ะจับมือกับเขาแล้วผ่านเหตุการณ์เรื่องราวเหล่านั้นไปด้วยกันน่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาไม่ได้คิดที่จะปล่อยมือกับคุณนะ เขาอยากจะจับมือกับคุณแล้วให้ผลของ ให้มันได้รับ ประสบความสำเร็จไปด้วยกันหลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นนะคะเนี่ยเขาตั้งใจจะแต่งงานกับคุณนะ บางทีอะค่ะหลังจากคืนนั้นที่เขาจินตนาการแล้วได้ทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆ แล้วมันเกิดความสัมพันธ์ทางกายกันเกิดขึ้นแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีการแต่งงานนะคะ เนี่ยเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากคุณได้หรอกเขาค่อนข้างที่จะยึดติดกับคุณอันนี้คือค่ำคืนในฝันที่เขาจินตนาการกับคุณไว้นะคะค่อนข้างที่จะ18บวกนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาดูข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณคืนนี้นะคะ ฉันกำลังเศร้าอยู่นะ มันเศร้ามากๆที่ว่าสิ่งที่ฉันอยากให้มันเป็นจริงอ่ะมันไม่เป็นจริงสักทีทำไมกามเทพไม่มาแผงสอนความรักให้ฉันบ้างฉันดูเธออยู่ตลอดเฝ้าดูเธออยู่ตลอด เพลงรักฟังเพลงรักก็คิดถึงเธอแล้วเธอฟังเพลงรักคิดถึงฉันไหม ฉันน่ะอาจจะดูเป็นเด็กน้อยในสายตาเธอแต่ฉันน่ะจริงจังกับเธอนะหรือเธอรู้ไหมว่าฉันน่ะอยากมีเด็กน้อยอยากมีลูกมากๆเลย เราก็อยากให้เราอ่ะได้มีโอกาสได้เดินทางไปไหนด้วยกัน ได้มีทริปด้วยกันแต่พอมันไม่เป็นดั่งใจอ่ะฉันก็รู้สึกเสียอกเสียใจ แล้วก็ดูเหมือนเธอจะไม่เข้าใจฉันอ่ะเธอดูเหมือนเธอไขสือไปเลยอ่ะไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันแสดงออก หรือว่าฉันกำลังรับกรรมที่เคยทำให้เธอเสียใจอยู่ เหมือนตอนนี้เธออาจจะแบบไม่ได้สนใจฉันหรือไม่ค่อยให้ความสำคัญกับฉันสักเท่าไหร่มันทำให้ฉันรู้สึกว่าเนี่ยมันต้องเป็นกรรมของฉันแน่เลยแล้วมันทำให้ฉันเนี่ยต้องพยายามมากขึ้นแต่ฉันจะไม่หยุดความพยายามหรอกนะฉันจะทำให้เราเป็นที่รักของกันและกันให้ได้ ฉันจะสู้นี่คือข้อความก่อนนอนที่เขาอยากบอกคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรของเขานะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook IG Twitter อะไรก็ได้นะคะ มีตัวอะไรเนี่ยทอผู้เฒ่า ตัว Q ออ่าง ดอเด็ก เลข6หรือเลข9นะคะ ตัว O คอควาย ปอปลา ตัว U ค่ะ ยอยักษ์ เลข8ตัว P เกิดวันจันทร์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูธาตุนะคะ ธาตุของเขาจะเป็นธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะราศีพฤษภ ราศีสิงห์นะคะ ราศีธาตุไฟเมษนะคะ ราศีธนูนะคะ เน้นไปที่ราศีเมษด้วยนะคะ แล้วก็มีดินน้ำลมไฟนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะ หรือใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ ก็สามารถสมัครสมาชิกนะคะ 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทสมัครแล้วแคปหลักฐานมาดูดวง ฟรีที่ไลน์ได้นะคะ แล้วก็ฝากนะคะ ใครต้องการทำบุญหนังสือสวดมนต์นะคะ นุ่นเปิดรับถึงวันที่ 15 มีนานะคะ ซึ่งนุ่นจะไปทำบุญนะคะ แจกตามวัดนะ เพราะว่าเป็นเดือนเกิดของนุ่นนั่นเองนะคะ ขอบคุณที่มาร่วมบุญด้วยกัน ขอบคุณที่สนับสนุนนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย